หนี้ครัวเรือน ปัญหาที่ท้าทายเศรษฐกิจโลกและบทเรียนจากเกาหลีใต้ ในยุคที่เศรษฐกิจโลกเผชิญกับความท้าทายมากมายหนึ่งในอุปสรรคที่น่าจับตามองก็คือหนี้ครัวเรือน ซึ่งกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องทั่วโลกแต่คุณรู้หรือไม่ว่าเกาหลีใต้กำลังพยายามแก้ไขปัญหานี้อย่างไร และที่สำคัญทำไมเราถึงควรเรียนรู้จากพวกเขา แต่ที่น่าสนใจคือรัฐบาลเกาหลีใต้ไม่ได้เลือกทางง่ายๆ แต่เลือกที่จะเผชิญกับปัญหาโดยตรงด้วยการออกมาตรการควบคุมตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ร้อนแรง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของหนี้ครัวเรือนอย่างไรก็ตาม มาตรการเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแต่เป็นการทดสอบความกล้าหาญทางการเมือง และทางเศรษฐกิจของประเทศ รัฐบาลเกาหลีใต้ได้ดำเนินการหลายอย่างเพื่อควบคุมตลาดอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งรวมถึง การจำกัดการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของชาวต่างชาติในบางพื้นที่ การเพิ่มความเข้มงวดในกฎเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อ การคงอัตราดอกเบี้ยเพื่อควบคุมความเสี่ยงจากราคาที่อยู่อาศัย และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด ธนาคารกลางเกาหลีใต้ บอกได้รักษาอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อควบคุมความเสี่ยงจากราคาที่อยู่อาศัย และหนี้ครัวเรือนที่ยังคงมีอยู่ ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหา แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมหนี้ครัวเรือนของเกาหลีใต้จึงสูงถึงขนาดนี้ คำตอบอยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างเช่น การเติบโตของตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ร้อนแรง และการย้ายถิ่นฐานของประชาชนเข้ามาในมหานครโซลที่ทำให้ราคาที่อยู่อาศัยพุ่งสูงขึ้น และนี่คือคำถามที่น่าสนใจไทยสามารถเรียนรู้อะไรจากเกาหลีใต้ ในขณะที่ไทยเป็นประเทศที่หนี้ครัวเรือนสูง เป็นอันดับต้นๆในเอเชียแต่อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจไทยต่ำกว่าเกาหลีใต้เป็นอย่างมาก ทำให้การขยายตัวของเศรษฐกิจโตไม่ทันที่จะช่วยลดอัตราส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี ดังนั้นคำถามสำคัญคือไทยควรจะเริ่มต้นการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนตั้งแต่ไหน จากการศึกษากรณีของเกาหลีใต้ เราสามารถเรียนรู้ว่าการควบคุมตลาดอสังหาริมทรัพย์ และการรักษาความสมดุลของเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งแต่ที่สำคัญกว่าคือการมีนโยบายที่ชัดเจน และการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหา สุดท้ายและนี่คือคำถามที่น่าสนใจสำหรับทุกคน คุณคิดว่าไทยควรจะเริ่มต้นการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนตั้งแต่ไหน และมาตรการใดที่เกาหลีใต้ใช้ที่คุณคิดว่าจะเหมาะสมกับไทยมากที่สุด ขอให้คุณแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้